ชู คือเอกบุรุษอีกผู้หนึ่ง ซึ่งถือกำเนิดขึ้นณแขวงเมืองวิเศษชัยชาญเป็นบุคคลที่มีความชำนาญการในด้านศาสตร์แห่งการต่อสู้เป็นอันมาก ทำให้ชื่อเสียงและฝีมือของนายชู เลื่องลือเข้าสู่พระนครจนทำให้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศกษัตริย์องค์ที่ 31 แห่งกรุงศรีอยุธยาแต่งตั้งให้นายชูขึ้นเป็นกรมการเมือง หรือที่ทุกคนรู้จักกันในนามขุนรองปลัดชู ชีวิตแลกชีวิต จนในที่สุดก็ถูกไพร่พลของอังวะตีขนาดจนล้มหาย
ข้าเสียใจเหลือเกิน ที่ไม่สามารถ พาพวกเอ็ง ขอพวกเอ็งทุกคน จงอโหสิกรรม ให้กับ ข้า ด้วย
ขอเสียงปรบมือสักครั้งดังๆนะคะให้กับเหล่านักแสดงนะคะชื่อเพลง
ขอพร
ขอพรหลวงพ่อรอสี่นะคะร้องโดยสายลัยไทยนะคะแต่งขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
พ่อรอสี่ เอา
ชมนะคะสำหรับ
ครับ
อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ครับใครจะกล่าวครับช่วงนี้ ขอบพระคุณนะฮะ
ขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จิต